เอาไทยกับไทยจะได้เศร้าความกัน เออนี่ครับเฮ็ดอีกแล้ว เล่นไผ่บู
จะสิจมไปไหนแบบนี้
โยมใหม่พญพ่นนี่ละ
นี่นะครับก็มาอัปเดตนะครับ
จะได้เป็นตันเล็กไหม
อัปเดตพื้นที่มาเลยครับ มาอัปเดตพื้นที่บ้านนะครับของป้าดา มาไทยบ้าน
เหตุงานเหตุการณ์ คน FC เบิ่งเขาเหตุงานเหตุการณ์พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
พอมันถึงบ้านเลยเมื่อกี้นะ
กรอบเนื้อไป
ว้ายนี่แหละบรรยากาศวิวงามพอดี
เอาคัก
โอ้วิวงามดอกบรรยากาศดี
กำลังกันยางเขาบอกออกมากับมาบอก
แตกต่างกันเลย
โอ้ไม่อันนี้เจ้าสิไปเฮ็ดงานอีหลีบ่เดี๋ยวนี้ นี่แม่เขาเจ้าพากันเฮ็ดงานตึมๆแม่
ลุงวางโหลดอยู่โหลดอยู่
เมื่อกี้หยอกกันเล่นนะเมื่อกี้หยอกกันเล่น
ฮะเตะกันได้บ่
โอ้ยโดนเตะ
อาจจะเตะบ่ลุง
มันอยู่ในของเจ้าแล้ว
โอ้เขาเฟรมได้เมื่อกี้นะ
เออ
ผู้เจ้าก็เฮ็ดทั้งหลายร่างกายก็ได้เป็นพ่อหม้ออีก
สกิดสกิด
พ่อหม้ออีกเนี่ยฮะ
สกิด
แจ้งพ่อหม้อแจ้งพ่อหม้อ
เออพ่อหม้ออีก
เอ้หมอนมีคนถามหาเจ้า
ฮะ
เต๋อถามหา
เฮ้ยไป
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
บันไดเล็ก ไปเอากันไกล กันไกลตันเล็ก ในการขนาด ว่านี่ก็ตัดอีก
ลุงเชื่อมเหล็กอยู่
ตัดอีกสองซองมันก็ตัดยางละอัน
ลุงทำงานอยู่
ซองเดียวตัดสองอัน
เชื่อมเหล็กอยู่ ครับ ครับ ครับลุงทำงานอยู่ครับเชื่อมเหล็กอยู่บนหลังคาครับ ไปหาลุงเด้อ
ห้องมาพี่ไอ้หมอนไอ้หมอนร้องมาพี่
ยังอีกเราบอกให้ขึ้นมาให้ไหน ครับผมเราบอกให้ขึ้น
งานต่อเนื่องงานต่อเนื่องอยู่
ยังอีก
งานต่อเนื่องงานต่อเนื่อง ลงมาลงมา
ยับยับล่าง
อ๋อเดทเนาะ ด้านในก็ฉาบแล้วนะครับฉาบแล้วฉาบด้านในนะครับ
เดี๋ยว
โดยทีมช่าง ฝีมือล้วนๆนะครับ นำโดยจิกโก้นะครับผม
เจ้าเลี้ยงเขาออกไปอีกนะนึง
ถ้าตัวนี้เราใส่หน้าต่าง
ใครที่ช่วยอะไรก็ถ่ายคลิปไป
ทางนี้ได้หรือเปล่า
เจ้าจับไป
เจ้าใส่หรือบ่นะระดับน้ำเจ้า
ถือไปอยู่ไว้เราไม่ระดับเราเลย
ลุงว่างขอเป็นสามชาติหน่อย
นั่นแหละวะนะ
เออเจ๋วไม่ได้สามชาติแล้ว
ได้ยัง ได้แล้วนะ
อ้าวเชื่อม
เดี๋ยวใส่กาวนะเดี๋ยว เอามือจับนี่กระเลนกาวอ่ะนี่ เอามือจับจับเล็กนั่น มีกาวนี่
กินน้ำแล้วนะน้ำตกแล้วนะ
เห็นไหมเรากับหูจะคว่ำอยู่ดิ เจ้าเป็นตัวเราดิ อันนี้ก็ขึ้นโค้งแล้วก็ เอาเดี๋ยว อันมายืนเบิ้งเข้าเจ้าเห็นยังก็ว่า
อังฉาบยังฉาบ
แห้งก่อน เดี๋ยวก็จะขึ้น
มันได้ไปจุ้มเลยนี่
อ๋อกดเบอร์มันได้ไป
ผู้ใดผู้ใดเหรอวะ
เก็บได้เก็บได้
ผู้ใดผู้ใดว่าผู้ใดว่าโอ้ปูนขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
ได้แล้วได้แล้ว
ขึ้นเลย
แล้ว
ผู้ใดผสมปูนล่ะ ฮะ
เจ้า
ใครวะ
ผมมีคลิปอยู่
โอ้ขอโทษขอโทษ
งานมันถึกแดดนะ
เป็นไงมันแข็ง
มา
โดนไปแล้ว ไอ้ข้างในนี่ผมคือ ข้างในมันสองสามแค่สองงานข้างนอก
เอาเรือกับผู้เดียวกับพ่อพ่อเห็นเล่าเนาะเหมือนเนาะ
หัวเที่ยว
เล่ากันแล้วเล่าละถ่าอยู่ นั่นน่ะเล่าถ่าอยู่ ถ่าห้องจะเหลือคู่เดียวกับฮอดที่สองคู่แล้วน่ะ
ปัญหาภายหลังเวลาใส่ขอบ
เออ
ไม่เทเอาน้ำมาให้เขา
ฉาบแล้วนะครับ
มาใส่น้
กับบ่ฮอนเห็นเล่าเห็นมันเลี้ยวเนาะ ป่าท้ายบ้านเราก็ถ่าอยู่ดิ อันนี้ลุงหว่างกับลุงพลนะครับ ลุงหว่างทำงานอยู่นะครับลุงหว่างทำงานอยู่นะครับผมบอกไปเอาบันไดเหล็กไปหาที่ตัดเหล็กเฉย
ำขอบคุณครับ
คอยละเงือดเดือดเดี๋ยว คอยอัน
ไปได้ยัง
ยายสมอนเราบอกว่าไปหาบันไดเหล็ก เล่าไปนั่งหากันไก่ตัดเหล็กมาสั่นว่าโอ้ยหมู่บ้านคือกัน พี่ชัยบอกว่าคอยเอา
เราไม่ได้ผิดแล้ว
อันนี้ต้องใคร
คนบอกนะผิด คนบอกก็ละเอียด
เออแล้วพี่ชัยเราบอกเราบละเอียด
แล้วก็เห็นตาม
บอกว่าเอาตัดดินบอกให้แน่เอาไว้สองซอง
นี่ครับก็อัปเดตนะครับ อัปเดตหน้างาน
แล้วก็ตัดหน้าสองช่อง แล้วว่าผิดเนี่ย
บ้านป้าดาบ้านป้าไทยบ้านนะครับ ผมก็ถือว่างานไวครับ งานไวมากงานไวมาก
หอมไม่ได้กินเหงื่อเป็นตุย
นี่นะครับ บรรยากาศ ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ วันนี้ เมฆสวยมากครับวันนี้เมฆสวยมากอยู่ ที่ลานลุงพลนะครับ เมฆเป็นก้อนขาวๆสวยนะ
วันนี้พระเจ้าอย่ามาแนม
สีบัตทอน
ค่อยดีๆน้ำค่อยค่อยเด้อ อยู่ไม่อยู่ เอื่นหมอทำมาปาดเจ้า
ฝีมือลุงหว่างไม่ธรรมดานะผม
อยู่เปล่า
ยังผมมีเป๊ปซี่ มีเป๊ปซี่
เราเป็นคนทำนะฮะนี่ พี่ชัยตรงนี้อย่าทำนะ
แต่ตรงนี้สิ
เอ้าทำไม
มาเป็นตรงนี้ ตรงนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้มันนิ่มนี่
ตัดมือสิ
ตามลายนิ้วมือเหรอ
ทำลายนิ้วมือไว้ฮะ
ตัด
ตรวจประวัติ
ตัดลูกเตะน่ะ โอ้ตัดให้ยังก็หยอกกัน โอ้แต่ละตีมวยครับไอ้พยาพันธ์ก็ยังลง ก็หยอกกันซื่อ
ไปหลอกพ่อมอยบ่
โอ้หลอกพ่อหมอกระซ้ำแล้ว เดี๋ยวสิหลอกพ่อหมอ
โอ้โห สายตัดสายตัด เรื่องเหล็กต้องไว้ใจแอดชิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการคำนวณเหล็ก
จะมากวนนะ
การตัดเหล็ก
ท่องอยู่
314
ฮะ
314.2
ฮะ
ฮะ
ระยะระยะเอา
เฮ้เฮ้เฮ้เจนี่เหรอ
341ไหมเหรอ
315โอ้ย
เอาแล้วงงแล้วคราวนี้
ปวนปวน ทำอะไรแอดชิดไม่ได้หรอกว่าห้องเขารู้ระยะหมดแล้ว
เรื่องตัดนี้นะฮะต้อง
สอง
ต้องไว้ใจคนนี้นะครับเขาตัดมาแล้วหลายคนนะฮะ ตัดจนไม่มีใครครบแล้วเดี๋ยวนี้ ขนาดเพื่อนซีก็ยังออกมาด่าเลยนะ
ใครวะ
ไม่รู้พูดเล่นอย่างนั้นแหละ
ไม่รู้เรื่องนะ
เออ
ไม่รู้เรื่องนะ
จิโกข้อมูลแน่น
อยากให้แชร์
เพื่อนซีที่นอนนาป่ะ
โอ้โห
มั่ว
มั่วมั่ว
มั่วมั่ว
เฮ้ย
ไอ้มั่วค่ะ
จิโกว่าเพื่อนซีพิชิต
ไม่มีแล้ว เนี่ยชอบตัด
ตัดขาดกันละ
ตัดไปมั่ว
อ๋อ
โอ้โห พูดนิดพูดหน่อยไม่เอาเลยนะ
เป็นไงบ้าง